ครับยังได้อยู่ครับสำหรับเจคอบตั้งมาหมายเลข20ตบลูกนี้แล้วก็ได้แต้มครับ เอาครับขยับขึ้นนำครับ7-6 แต้มครับสำหรับเจคอบเอ็กซ์ซอนิกครับ
ตอนนี้เพิ่งไปเจอในเซตแรกนะครับ ระหว่างเจกอบกับ You Can See นะครับ ฝั่งเจกอบจะอยู่ฝั่งสีม่วงนะครับ You Can See ก็จะอยู่ฝั่งสีส้มนะครับ
เอาครับตอนนี้แต้มกลับมาเท่ากันเลยครับ 7-7 คะแนนครับ
ตอนนี้เจกอบ ก็7นะครับ You Can See ก็7นะครับ ตอนนี้แต้มเสมอนะครับในเซตแรกนะครับ
มาใหม่ครับยูแคนเซ
You Can See ใช่ไหมเจกอบ
แล้วจังหวะนี้เจคอบตั้งได้ตบมา
ตบเข้าไป You Can See เปิดขึ้นมาเซตเข้ามาเจ
แล้วยังอยู่ที่ยูแคนเซครับยังแก้ไขได้อยู่ ยูแคนเซหัวเสา จังหวะนี้แล้ว
You Can See ตบลงมาลงนะครับ
เอาละครับขยับแล้วครับตอนนี้ครับยูแคนเซครับ 8-7 คะแนนครับ
You Can See ขยับแต้มขึ้นมาเป็น8-7แล้วนะครับ You Can See ยังจะเสิร์ฟต่อนะครับ
เอายังได้อยู่จังหวะ2แล้วก็ยอดมาเอายังอยู่ครับยูแคนเซครับโอกาสได้แต้มของพวกเขาได้ไหมแล้วก็ยังอยู่อย่างแล้วก็ยังอยู่สำหรับยูแคนเซโอกาสมาอีกแล้วไม่ได้ครับครับเป็นแต้มของเจคอบเอ็กโซนิกครับ8-8 คะแนนเลยครับพี่น้อง
ตอนนี้แต้มเสมอครับ8-8ครับ ระหว่าง You Can See และเจคอบนะ ตอนนี้เจคอบจะเป็นฝั่งเสิร์ฟนะครับ โดยเบอร์ 20 ครับเสิร์ฟไปครับ You Can See เปิด
เอาละครับตั้งมาได้ครับยูแคนเซแล้วบอลสองมายอดมาเอ้าชนกันมา
20 ตั้ง ยอด
แล้วก็เป็นแต้มของทางฝั่งของยูแคนเซครับ9-8 คะแนนเลยครับแม่สนุกสูสีเหลือเกินครับสำหรับวอลเลย์บอลคู่นี้ เสิร์ฟมาจังหวะนี้แล้วเป็นเจ๊กอฟจังหวะสองตบลูกนี้แล้วก็ได้แต้มครับ
ทัดบล็อกครับ แต้มเป็นของ
9-9 คะแนนครับ
เจกอบนะครับ มาดามนิก นะครับ ซอกอบและมาดามนิกกำลังจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟไปครับ
เสิร์ฟมาแล้วเป็นลิเบโร่ของยูแคนเซโอ้โหย้อนมาตบลูกนี้ได้แต้มครับ โอ้รับไม่อยู่นะครับสำหรับเจกอบกับเอกกับซอรี่ครับ10-9 คะแนนครับ โอ้โหนี้วัดกันแต้มต่อแต้มเลยครับโอ้โหอย่างนี้ต้องแก้ไขนะครับสำหรับเจคอบ ยกมาหัวเสาแล้วหยอดข้ามมาแล้วก็โอ้โหไม่มีพือใครนะครับด้านนู้นของทางด้าน USA ครับ10-10 คะแนนเลยครับตอนนี้ เสิร์ฟมายังเก็บไม่ได้ครับยูเคเซหัวเสาว่ายังไงจังหวะนี้ก็ออกอีกครับลูกนี้
ออกครับ ยูแคนเซตัวออกครับ
เอาครับเป็นแต้มของทางฝั่งเจคอบครับ บอล2ลูกครับ เสิร์ฟมาแล้วเก็บไม่ได้แล้วเล่นไวมาโอ้โหบอลไวลูกนี้สวยมากครับสำหรับยูเคเซครับ ตามตีเสมอเป็น11-11 คะแนนครับ เสิร์ฟ เอ้าแล้วยังไงไม่ต้องแก้ไขไปก่อนยูเคเซแล้วก็เป็นบอลของเจคอบครับโอกาสแต้มของเจคอบได้ไม่ได้ย้อนแล้วก็ยังเอียงอยู่โอ้แต้มนี้มันครับไปกันต่อครับมาใหม่ครับสำหรับเจคอบเล่นบอลไวแล้ว เป็นแต้มของยูแคนเซ อย่างได้อยู่ครับเจคอบมาหัวเสาแล้วก็ติดบล็อกอย่างอยู่ที่เจคอบอยู่ ว่ายังไง20ตบลูกนี้ติดบล็อกแล้วก็ได้แต้มครับ โอ้โหคู่นี้ต้องบอกว่าแต้มต่อแต้มเลยนะครับ13-12 ครับเจคอบเอ็กซ์ซอนี่ครับ เสิร์ฟมาเซตย้อนหลังมาแล้วแหมบอลลึกจังหวะนี้ก็ไม่ได้ครับสำหรับยูกันเซ่ครับเอากับเจคอบขยับไปเป็น14-12 คะแนนเลยครับ ลุยขึ้นมาใหม่ครับแล้วก็ได้ไหมบอลไวสวยเลยครับลูกนี้แล้วก็ยังอยู่ยังแล้วก็ยังอยู่ลุยขึ้นมาใหม่ทางด้านของยูแคนเซได้ไม่ได้บอลไวอีกแล้วยังอยู่โอ้เหนียวเหลือเกินสำหรับทางงานของเจคอบแล้วไปแย่งกันอยู่ไม่ไปกักกันเองยังมาใหม่ครับสำหรับทางงานของยูแคนเซยอดไวมาแล้วโอ้โหได้แต้มครับ เล่นลูกนี้ต้องบอกว่า เซนสูงเหลือเกินครับลูกนี้13-14 คะแนนครับ เสิร์ฟมานะเก็บไปได้ครับเจคอบมา20หัวเสาแล้วได้แต้มไหมยังอยู่ที่ยูแคนเซยูแคนเซเซฟมาบอลไวลูกนี้ยังอยู่ที่เจคอบอยู่เจแล้วก็เจคอบบอลไวแล้วก็ได้แต้มครับ เอาครับ15-13ครับทางด้านของเจคอบครับ เสิร์ฟมายังอยู่ที่ ยูแคนเซตบแล้วครับตบไม่ผ่านบล็อกแล้ว เป็นแต้มของทางด้านเจคอบอีกแล้วครับ16-13 คะแนนครับ นี่ยังไงจังหวะนี้อยู่แคนเซได้ไหมโอ้โหยังอยู่ครับแม่เหนียวเหลือเกินเอาไปกักกันเองแล้วก็ยังอยู่เอาละครับโอกาสของยูแคนเซฝังได้ไหมแต้มนี้ได้ไม่ได้แล้วก็ได้จนได้ครับ16 ต่อโทษทีครับ14-16 คะแนนครับ อย่างได้อยู่ครับเจคอบมาหัวเสาจีบสามเหลือก็ออกอีกครับตรงนี้แล้วไม่ได้ครับ เอาครับบอลเจคอบบอลไวลูกนี้แล้วก็ยังอยู่ครับเจคอบไวไงหัวเสาแล้วก็ยังอยู่มาไม่ได้ครับจังหวะสุดท้ายครับ เป็นแต้มของด้านเจคอบเอ็กซอนี่ครับ17-15 คะแนนครับ เสิร์ฟมายังอยู่ที่ยูแขนเสหัวเสาได้ไหมจังหวะนี้เจคอบยังบล็อกไม่ได้แล้วบอลสองเจคอบว่ายังไงหัวเสาเหมือนกันแล้วก็ตบติดเน็ตนะครับลูกนี้ อยู่กันเสียเสิร์ฟมาจังหวะนี้เจคอบเอาลุกลึกไปหรือเปล่าแล้วก็โอ้โหบอลแรกไวครับ โอ้แก้ไขได้ดีครับ18-16 คะแนนครับ เสิร์ฟมาแล้วก็อยู่แคนเซแล้วได้แต้มครับ เอาครับไรตื้นมานะครับสำหรับยูแคนเซครับ17-18คะแนนครับ เสิร์ฟมาจังหวะนี้เอาทีนี้ครับต้องแก้แล้วครับ แก้ได้ไหมแล้วก็เอาแล้วครับแต้มกลับมาเท่ากันนะครับพี่น้อง18-18คะแนนครับ
ตอนนี้แต้ม 18-18 แล้วครับ
โอ้ยเสิร์ฟดีแล้วก็ว่ายังไงลูกนี้แล้วอ้าวฟาวเสียแล้วเอาละครับกลับมานำแล้วครับทางด้านของยูแคนเซครับ เวลานอกครับสำหรับเจคอบเอ็กซอนครับ
ไอช่องไอ Audy Official ครับ
ครับลงนะครับสำหรับนักกีฬาครับ เอาแต้มลงดีๆนะเมื่อสกอร์บอล เอาเสิร์ฟไม่ข้ามเลยครับลูกนี้ครับ19 เท่าครับ โอ้ต้องบอกว่าคู่นี้แต้มต่อแต้มเหมือนกันครับ19 เท่ากันครับ แล้วก็ว่ายังไงแล้วก็ติดบล็อกยังอยู่ครับสำหรับทางด้านเจคอบได้ไม่ได้ได้ไม่ได้แล้วก็ออกนะครับลูกนี้ครับมาทัดบอลครับ
ออกนะครับลูกนี้
เอาครับเป็นบอลของเป็นแต้มของเจคอบครับ20-19นะครับ
ตอนนี้สกอร์ขึ้นมา 20-19 แล้วครับระหว่าง ทีมที่แข่งกันตอนนี้ก็คือสาวหมัดเมาก็คือ You Can See นะครับฝั่งโน้นก็คือ
ออก เอาเลยครับ
สอกอฟและ
20-20 ครับ
มาดามนิกนะครับ
โอ้โหต้องบอกว่าอ๋อ19บอกเลย20แล้ว20-20นะครับ
เจ๊กอฟจะอยู่ เจ๊กอฟจะอยู่ฝั่งสีม่วงนะครับเจ๊กอฟและมาดามนิกนะครับฝั่งนี้ก็คือ You Can See หรือ
เสิร์ฟแล้วยังไงครับเจคอบหล่นไหมจังหวะนี้แล้วแก้ไขได้ดีครับแล้วก็
สาวหมัดเมาที่เราอยู่ ฝั่งเดียวกับ แอดมินนะครับ
โอ้เป็นแต้มของว่าเจคอบครับ21-20ครับโอ้ต้องบอกว่าคู่นี้ วัดกันแต้มต่อแต้มเลยครับตอนนี้ เอาแล้วมาเลยครับ22-20เอาเร็วเลยเอาระวา
ตอนนี้
พลิกกลับมานำเฉยเลยทางด้านของเจคอบเอกซอนิกครับ
สองลูกเองเปลี่ยนมาเหลือลูกเดียว ได้อยู่มา
เสิร์ฟมาจังหวะนี้ยังได้อยู่สำหรับอยู่กันเซได้ไม่ได้แล้วก็ได้แต้มครับ ครับไล่ขึ้นมานะครับสำหรับยูกันเซครับ21-23คะแนนครับ เสิร์ฟมาเจคอบเก็บไปได้แล้วเซตมาตบตรงนี้ติดบล็อกเอายังอยู่ยังอยู่ที่ทางฝั่งของเจคอบหัวเสาอีกแล้วตบอีกทีติดบล็อกเอาละครับโอกาสของยูกันเซมายูกันเซตื่นมาไม่ตื่นตื่นไม่ตื่นติดบล็อกแล้วก็ยังอยู่ยังอยู่เอาเซตล้มจังหวะนี้โดนแล้วก็เอาครับเป็นฝั่งของเจคอบเลยครับ โอ้จังหวะ รับบอลล้นครับสำหรับยูกันเซครับเอาละครับ set point ครับสำหรับเจคอบเอ็กซอนิก
ตอนนี้ จะเป็น
ขอบอลให้ นักกีฬาด้วยครับ
match point ครั้งที่1 ของ
ขอบคุณครับ set point ครับ
ซอก๊อฟและมาดามนิกนะครับ
เอาแล้วจบเซตเลยครับเซตแรกครับเป็นทางฝั่งร่องน้ำสีม่วงชมพูครับ ออกนำต่อด้านของร่องน้ำสีส้มครับยูกันเซ่ครับอยู่1-0เซตเลยครับ